สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขสุขคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องนะครับยางมาเบิงสวนหญ้านะครับ แล้วก็ยางมาอัปเดตว่าหญ้าเฮางามปานไหนหญ้าเฮาใหญ่ปานไหนแล้วนะครับก็สีภาพพี่น้องนะครับยางมาเบิงทั่วๆนะครับ ว่าหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ มันเป็นจังไดนะครับก็สิพาพี่น้องนะครับยางเบิงอ้อมๆสวนนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องนะครับได้เรียนรู้ว่าหญ้าแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นะครับก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับพี่น้องก็ต้องคันพี่น้องนะครับอยากจะเลี้ยงสัตว์พี่น้องก็ต้องศึกษาสายพันธุ์หญ้าที่จะเอาไปให้งัวกินนะครับ เพราะว่าหญ้าแต่ละชนิดนะครับก็จะมีคุณสมบัติและก็ลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เพราะนั้นแล้วพี่น้องก็ต้องมีการศึกษานะครับ ผมคันพี่น้องบ่ศึกษานะครับพี่น้องก็มันก็จะเสียเวลานะครับคันเฮาปลูกหญ้าที่ ทนแล้งนะครับ แต่ไปปลูกในน้ำจังซี่นะครับ มันก็จะได้ ความต้องการของหญ้านะครับ มันก็จะบ่โอเคนะครับแต่ถ้ากับกันหญ้าที่แบบมักน้ำเยอะๆเฮาไปปลูกทั้งโน่นจังซี่นะครับ มันก็จะได้ปริมาณที่บ่โอเค หรืออาจจะเฮ็ดให้หญ้าของเฮาตายได้นะครับเพราะแล้วเฮาก็ต้องมีการศึกษานะครับ ส่วนหญ้าของเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ หญ้าสายพันธุ์นี้นะครับบ่มักน้ำขังนะครับคันน้ำขังเกินเจ็ดมื้อหรืออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับ มันก็จะ ให้ผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยโอเคแล้วนะครับ มันก็จะมีการลั่งนะครับ การเจริญเติบโตที่ช้าลงนะครับ และก็มันก็จะตายได้นะครับ เป็นโรครากเน่าได้นะครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับผม นี่ครับ แต่กอหนาๆแต่กอหลายๆนะครับผม อ่า นี่แหละครับ อ่าหญ้าแต่ละชนิดนะครับเพราะมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับครับพี่น้องสนใจหรือศึกษาอยากเรียนรู้นะครับพี่น้องก็ต้องอ่า สอบถามนะครับผู้รู้นะครับและและกับผมนะครับกับสิพยายามมาอธิบายให้กับพี่น้องฟังนะครับ ว่าหญ้าแต่ละชนิดนะครับ และกับแต่ละสายพันธุ์มันเป็นจังใดนะครับก็สิให้พี่น้องได้เรียนรู้นะครับเพราะว่าผมนะครับกับมีประสบการณ์ในการปลูกหญ้านะครับ ประมาณสามปีนะครับ มากกว่าสามปีนะครับ แล้วก็ลองมาหลายๆสายพันธุ์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตจัมโบ้นะครับเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แล้วก็อีกอื่นๆนะครับ ที่ทางฟาร์มเฮาส์นะครับมีการปลูกนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นอาหารสัตว์นะครับว่าฟาร์มเฮาส์นะครับเลี้ยงงัวนะครับเฮาก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องปลูกหญ้านะครับ แล้วเฮาก็เลยพยายามเปรียบเทียบสายพันธุ์นะครับ ว่าสายพันธุ์นี้มันเป็นจังไดนะครับ ปลูกแล้วมันได้ปริมาณหลายบ่นะครับเฮาก็ต้องบอกก่อนนะครับฟาร์มเฮามันเป็นฟาร์มขนาดเล็กนะครับเฮาก็เลยปลูกหญ้าที่มันได้ปริมาณหลายในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ เช่นนะครับเฮามีที่ สองสามไร่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเฮามีงัวอ่าสิบตัวอย่างเงี้ยเฮาสิเฮ็ดประมาณใดให้ปลูกหญ้าสายพันธุ์ใดนะครับ ให้มันได้หญ้าปริมาณหลายนะครับเฮาก็เลยมาหยุดอยู่ที่หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ เพราะว่ามันได้ปริมาณหลาย ถึงว่ามันจะได้เฮ็ดงานหลายต่อว่าเฮาตัดแล้วเฮาต้องไปสี แต่ว่าผลผลิตผลพลอยได้ผลปริมาณมันนะครับมันก็ได้ปริมาณหลายนะครับผมเมื่อเทียบกันกับหญ้าอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วหญ้าทุกสายพันธุ์มันดีหมดนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและความต้องการของเจ้าของฟาร์มนะครับ นี่นะครับมันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเกษตรกรนะครับที่จะที่กำลังมองหาสายพันธุ์หญ้าอยู่นะครับก็คือเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับเพราะว่ามันมีการแตกกอแตกนอแตกแหนงค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ ลำต้นก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแล้วก็อวบน้ำนะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกกันเนอะครับขั้นพี่น้องผู้ใดถึกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับเดี๋ยวผมจะพยายามอัพคลิปนะครับให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเบิ่งพัฒนาการนะครับว่าหญ้าสายพันธุ์นี้ปลูกแล้วหนึ่งปีมันเป็นจังไดสองปีมันเป็นจังไดสามปีสี่ปีมันเป็นจังไดนะครับผมก็พยายามที่จะมาอัพนะครับและเพื่อที่จะให้พี่น้องนะครับได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับโอเคครับคลิปนี้กับพ่อคลินิกกันเนอร์ครับขอบคุณครับ